สวัสดีครับ พบกับผมท่องเที่ยวและรถไฟทาง YouTube Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่เส้นทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับ ก็อยู่ที่ตำบลแม่คำมีอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับ ตรงนี้นะครับตรงฝั่งขวานู้นก็จะเห็น เสาเข็มนะครับ ก็คือจะทำเป็น ต่อหม้อทางยกระดับนะถ้าจะไม่ผิดนะครับ ตรงฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเห็นแนวคันดินสูงๆนะครับ ก็คือ เป็นแนวก่อสร้างทางรถไฟนะครับ นี่นะ ก็พอดีผมมาที่ร้าน เลอละไมนะครับ ก็เป็นร้าน คาเฟ่แล้วก็ ร้านอาหารด้วยนะครับ มีรถไฟจิ๋วนะนี่นะ ก็อยู่เพื่อนๆก็ไปชมคลิปได้นะครับ ก็เที่ยวร้านละไมนั่งรถไฟจิ๋วนะครับ นี่นะ ก็จะเหมือนแบบที่ผมไปนั่ง ร้านเซลเออร์ห้อยขานะลุงที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่ง ร้านเซลเออร์เนี่ยก็รับทำรถไฟจิ๋วทั่วประเทศนะครับ นี่ก็มาจากร้าน เซลเออร์นะครับ นี่นะก็ แนวก่อสร้างทางรถไฟนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นแนวคันดินนะครับตรงนู้นนะก็จะเห็นรถ ก่อสร้างนะวิ่งเข้าออกตลอดนะครับ ถนนเส้นนู้นนะครับ ก็จะไปเส้นอำเภอหนองม่วงไข่ นะครับ เส้นที่พล3017นะถ้าจะไม่ผิดนะครับ ก็เมื่อกี้นั่งรถก็ไปหลงตรงนู้นมานะมาที่ร้านเลอละไมนะครับ ก็ขออนุญาตอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าในคลิปบางส่วนที่ผม รีบพูดฟังไม่รู้เรื่อง ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดพลาดสั่นไหวก็ต้องกราบขออภัยนะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายคลิป สิ้นสุดแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามคลิปท่องเที่ยวและรถไฟทาง YouTube Channel อย่าลืมกด Subscribe มานะ